สวัสดีนะครับ ก็วันนี้นะครับมาวัดประสิทธิภาพโลจิสติกส์เป็นเรื่องที่ 7 นะ แบบ basic นะเรื่องที่ 7 นะครับ การบริหารสินค้าคงคลังเหมือนเดิมนะครับ มี 3 ด้าน 1. วัดต้นทุน 2. ด้านระยะเวลาแล้วอะไรครับ 3. ด้านความแม่นยำนั่นเองนะเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นเรื่องที่ 7 แล้วนะครับ ใกล้จบแล้วมี 8 9 นะครับ ก็จะจบแล้วนะครับสำหรับ basic ทั่วไปนะครับ ทีนี้มาดูความหมายของตัวนี้นะครับ การบริหารสินค้าคงคลังนะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับว่าด้วยการจัดการ สินค้า คงคลัง คือสินค้าไปวางไว้ในคลังนะครับ ก่อนหน้านี้จะเป็นบริหารคลังสินค้า ก็คือมีที่ว่างๆ แล้วให้เอาของไปวางบริหารต่างกัน อันนั้นจะมองในรูปแบบคลัง อันนี้จะมองในรูปแบบอะไรครับ สินค้าที่ไปวางไว้ในคลัง ว่ามีความต้องการของลูกค้ามากน้อยแค่ไหน ความต้องการพอไหมนะครับ ของเข้าของออกเร็วหรือช้า มีของที่ล้าสมัยไหม มีของที่ตกรุ่นตกยุคที่มันใช้ไม่ได้ไหมนะครับ ฝ่ายที่ดูอาจจะเป็นฝ่ายคลังสินค้า หรือบางบริษัทนะ จะเป็นแผนกสินค้าคงคลังโดยตรงก็มีแผนก Inventory นะครับ หรือจะเป็นเหมือนเดิม เรื่องนี้จัดซื้อเหมือนเดิมนะครับ จัดซื้อนะครับดูหรือฝ่ายการตลาดดูเหมือนเดิมนะครับ อันดับแรก ด้านต้นทุนดูอะไรครับ สัดส่วนการถือครองสินค้าต่อปีนะครับ หารด้วยมูลค่า <coughs> ยอดขายต่อปีนะครับ เหมือนเดิมยอดขายมันอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ถ้ายิ่งน้อยๆยิ่งดีนะครับ 0.5% นะครับ หรือก็ถือว่าดี ถ้า 5% นะครับ ถึงอะไร 0.5 ถึง 5% ก็กลางๆ ถ้ามากกว่า 5% แย่แล้วนะครับ ต้องปรับปรุงนะ ต่อไปนะครับ ระยะอันที่ 2 เรื่องระยะเวลาเฉลี่ยนะครับ สินค้าคงคลังที่สามารถเราเก็บไว้ได้นะครับ เป็นดัชนีตัวนี้นะ มันอยู่กี่วันกับเราถึงดีนะครับ ยิ่งหมุนอยู่กับเราน้อยเนี่ยยิ่งดี เพราะว่าของอะไรครับ เราพยากรณ์ของพอ ของมาส่งมาเติมเต็ม ถ้าของมาอยู่นานเป็นไงครับ ไม่ดี เป็นเงินจมถูกไหม ของมาอยู่ 40 วันอย่างเงี้ย ก็ถือว่าอะไรครับ แย่ ของต้องพยายามหมุนออกนะครับ เหมือนของที่ในร้านสะดวกซื้อ ต้องรีบมาเข้า 3 วัน 5 วันออก 3 วัน 5 วันต้องขายหมดต้องสั่งมาเพื่อของอะไรครับ 1 ถ้าเป็นของสดมันจะสดตลอดเวลาถูกไหม แต่ถ้าเป็นของที่มันสามารถเก็บได้อย่างเงี้ยมันก็ไม่ควรจะอยู่นานเกิน 30 วัน เพราะฉะนั้นระยะเวลาเฉลี่ยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถจะเป็นยังไงนะครับว่า ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้ดีแค่ไหนนะครับ แต่หลักๆแล้วเนี่ยระยะเวลาเฉลี่ยที่บริษัททำการสำรองสินค้านะครับ ให้เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้า ถ้าเราคำนวณไว้ไม่ดีนะครับ เป็นไงครับ ลูกค้ามาของขาด ของขาดแปลว่าอะไรครับ แปลว่าเราไม่มีน่าเชื่อถือแล้วเราอยากได้ ไปร้านอาแปะอย่างเงี้ยอาแปะกอไก่ อาแปะกอไก่เราจะไปซื้อน้ำปลาไม่มี เราก็ไปซื้ออาแปะขอไข่อาแปะขอไข่เก็บของไว้เยอะเลยนะครับก็มีของตลอด ต่อไปเราก็จะไปซื้ออะไรครับเวลาไปแล้วบอกโอ้ไปร้านอาแปะขอไข่ดีกว่าของเยอะกว่าเป็นไงครับแต่อาแปะขอไข่มีของเยอะๆไว้ก็เป็นไงครับก็ต้องลงทุนเยอะก็ทุนจมแต่ถ้าวันหนึ่งขายของไม่ได้เลยเป็นไงครับอาแปะขอไข่ก็ทุนเยอะนะครับแต่อาแปะกอไก่ก็ลูกค้าน้อยเพราะฉะนั้นการบริหารเรื่องสินค้าคงคลังจึงเป็นศาสตร์และศิลป์ที่ทุกคนต้องเรียนรู้ต้องอธิบายให้เข้าใจว่า ของมันต้องมีพอดีกับความต้องการของลูกค้าไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปนะครับ อ่ะด้านสุดท้ายอัตรานะครับจำนวน มีรอเรือสระอาอัตราจำนวนสินค้าสำเร็จรูปหรือว่าสินค้าขาดมือนั่นเองนะครับสินค้าสำเร็จรูปขาดมือหรือว่าของขาดมือนะครับเพราะฉะนั้นคือจำนวนเลยครับ อัตราส่วนที่ของที่ขาดมือหรือว่าลูกค้าไม่ได้ต่อเลยครับ หารจำนวนคำสั่งซื้อทั้งหมดสมมุติลูกค้ามี100คน มา100คนไม่ได้ของกี่คน2ไม่ได้ของ3คน จากกี่คน100คนถูกไหมแล้วก็เอา3จำนวนของที่เราไม่ได้ขาดก็คือไม่ได้ส่งเขา3คนหารด้วย100แล้วคูณ100เพราะฉะนั้นก็จะออกมาเป็นอะไรครับ 3% ก็อยู่กลางๆเห็นไหม 2% ดี2 ถึง 10กลางๆถ้ามากกว่า 10% ไม่ดีแล้วอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเป็นไง เราก็รู้แล้วว่าใน3ด้านเป็นยังไงนะครับอ่ะ ทีนี้มาดูโจทย์เหมือนเดิม จะยืนพื้นเหมือนเดิมบริษัทแห่งหนึ่งขายเดือนละ 500,000 บาทท่านปีหนึ่งทำไงครับคูณ12ไม่มาเขียนอธิบายฟังกันนะก็จะยาวไปเอ๊ะเพราะฉะนั้นปีหนึ่งได้เท่าไหร่ครับ6 ล้านบาท ต่อปียอดขายมีการเก็บสินค้าคงคลังเดือนละ 20,000 อ่ะเพราะฉะนั้นเดือนละ 20,000 ปีหนึ่งเท่าไหร่ครับคูณ12เพราะฉะนั้นปีหนึ่งเท่ากับ 240,000 บาทต่อปีนะ บาทต่อปีแล้วมีการสั่งซื้อสินค้าเดือนละ2ครั้ง ซึ่งปีที่แล้วมีการสั่งสินค้ามาแต่ไม่พอขาย3ครั้งนะ ให้คิดนิดนึงอันดับแรกก่อนมูลค่าต้นทุนในการถือครองต่อยอดขาย มูลค่าสินค้าต้นทุนสินค้าคงคลังเท่าไหร่ครับ ยอดขายมันมาแล้วเท่าไหร่นะ 240,000 ถูกไหม หารยอดขายเหมือนเดิมก็ขาย6ล้าน เท่าไหร่ครับ ยอดขาย6ล้าน แล้วไปคูณอะไรครับคูณ100ลืมคูณ100นะให้เป็นเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นตรงนี้เท่าไหร่ครับ สัดส่วนสินค้าคงคลังก็ 4% อยู่ระดับไหนอยู่ระดับกลางๆนะ มากกว่า2แต่ไม่ถึง10กลางๆระยะเวลานะครับในการเก็บสินค้าคงคลังสินค้าคงคลังเฉลี่ยเท่าไหร่ครับ ซื้อมีการสั่งสินค้า เดือนละ2ครั้ง แปลว่าระยะเวลาเก็บสินค้าเฉลี่ยคือเท่าไหร่ครับ15วันถูกไหม มาจากไหนมาจาก30เดือนหนึ่งมี30วันโดยประมาณหาร2 คือ 15 วัน อาจจะสั่งวันที่ 1สมมติสั่งวันที่หวยออกวันที่ 1 ก็สั่งวันที่ 16เงี้ยของก็จะมา ง่ายๆ อัตราสินค้าขาดมือ โอเค เป็นยังไงครับ เขาบอกว่าปีที่แล้วมีการสั่งทั้งหมด เท่าไหร่ไม่รู้ แต่ของขาด 3 ครั้ง ปีที่แล้ว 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 ปีที่แล้วมีกี่เดือน มี 12 เดือนถูกป่ะ แล้วเราสั่งของไปไงครับ สั่งสินค้าเดือนละ 2 ครั้งถูกป่ะ เพราะฉะนั้นปีที่แล้วสั่งกี่ครั้ง ปีที่แล้วสั่ง 24 ครั้ง เห็นป่ะ ปีที่แล้วสั่ง 24 ครั้ง ของไม่มาเท่าไหร่ครับ ของขาด 3 ครั้ง เพราะฉะนั้นอัตราสินค้าขาดมือนะครับ สินค้าขาดมือ มีค่าเท่ากับจำนวนที่ขาดหารด้วยทั้งหมดคือ 24 คูณ 100 ประมาณเท่าไหร่ครับ 12.5% เกิน 10 แปลว่าอะไรครับ แย่ ต้องปรับปรุงนะ เห็นไหม โจทย์ยากไหม ไม่ยาก เพราะว่า step มาจากเหมือนเดิมแล้ว สัดส่วนหารยอดขายในค่าไหนหารยอดขาย ต่อไปเป็นอะไรครับ ระยะเวลาเฉลี่ยในการจัดเก็บก็แล้วแต่ว่าโอเค สินค้าคงคลังก็ให้เก็บยังไง มีนโยบายยังไงนะครับ อัตราสินค้าขาดมือ ก็เอาสินค้าที่สั่งแล้วไม่ได้ของหารด้วยปริมาณการสั่งทั้งหมด จบนะครับ เรื่องนี้ไม่ยากนะโอเค เดี๋ยวไปกันเรื่องต่อๆไปนะครับ เรื่องเกี่ยวกับสินค้าคงคลังแล้วก็ material handling นะ